อีกคนหนึ่งที่เราต้องอัปเดตครับผมงานนี้นะฮะก็คือไอ้น้องชิงชิงคริษฐานางเอกของเรานั่นเองครับ
ครับพี่นิวครับ
ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปนะเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับชิงชิงเนี่ยเขา admit เนาะผ่าตัดด่วนด้วยอาการลมรั่วในเยื่อหุ้มปอดด้านซ้ายหลายคนเป็นห่วงครับว่าอาการตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างล่าสุดทีมข่าวของเรานะครับไปเจอกับชิงชิงที่ดูแข็งแรงแล้วก็สดใสขึ้นมาแล้วนะครับชิงชิงบอกว่าพร้อมกลับมารันงานในวงการแล้วนะครับตอนนี้นะแล้วก็อาการเนี่ยเกือบหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ว่ายังคงต้องดูแลตัวเองและไปพบกับคุณหมอติดตามอาการอยู่เรื่อยๆครับพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งข้อความห่วงใยมาให้ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็หายแล้วกลับมาทำงานได้แล้วค่ะ ก็ประมาณ เก้าสิบ แล้วนะ มันก็จะมีเหนื่อยบ้าง เหนื่อยง่ายกว่าปกติบ้างแค่นั้น แต่นอกนั้นก็ปกติ อ๋อ แต่ว่ายังขึ้นเครื่องไม่ได้ ก็คุณหมอให้ใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ แต่แค่เหมือนระมัดระวังดูแลตัวเอง คือถ้ามันเหนื่อยมากเนี่ย มันจะไปโหลดกับหัวใจเรา หมอก็บอกว่าเออถ้าเหนื่อยก็ให้พัก ยังออกกำลังกายหนักๆไม่ได้ ซึ่งไม่มีปัญหาเพราะเราไม่ออกอยู่แล้ว คือนั่งกินข้าวอยู่ดีๆ แล้วรู้สึกว่าเราหายใจเข้าไม่ได้ เหมือนมันหายใจแล้วแบบมันหายใจได้สั้นมาก ก็เลยว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรหรือเปล่า หรือตอนแรกคือคิดว่าเป็นที่หัวใจ ก็เลยรีบไปโรงพยาบาล พอไปโรงพยาบาลเสร็จเขาก็ให้ ซี ที สแกน พอ ซี ที สแกนเสร็จปอดหายไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นปอดฝั่งซ้ายที่ที่หมอรักษาไปแล้วก็อาการไม่น่าจะกลับมาเป็นอีกค่ะ
แต่ฝั่งขวาล่ะ
ฝั่งขวามันยังไม่เป็นแต่ก็ภาวนาว่าไม่ให้มันเป็น
อ๋อ
ทำงานได้แล้วค่ะตอนนี้จ้างได้นะคะ เช็คมาเลยว่างจ้า
แต่ว่าทำไมบูไม่ได้
บูบูอาจจะยัง <laughs> บูอาจจะต้องมี stand-in ไหมคะอะไรอย่างนี้ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ ทุกอย่างโอเคหายห่วงนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทุกคน
ครับผมยังไงก็ฝากความห่วงใยแล้วก็ส่งกำลังใจไปยังคุณชิงชิงด้วยนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ